ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตการทำขนมปั้นขลิบนะคะ เราจะทำกันนะคะในชั่วโมง เรามาดูใกล้ๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำนักเรียนก็ทราบไปแล้วคร่าวๆ เรามาดูวิธีทำนะคะ แป้งที่เราใช้เหมือนที่ครูว่านะคะ แป้งสาลีนะคะ 300 กรัมนะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ให้เรียนใส่ไข่ลงไปในแป้งเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนเอามือขยำนะคะ ให้แป้งกับไข่นะคะ เข้ากัน ไม่เห็นหน้าก็เห็นแต่มือของคุณครูก็ได้นะคะขยำนะคะ นี่นะคะขยำอย่างนี้เลย อันนี้เรียกว่าอ่างผสมนะคะ ตามที่นักเรียนได้สรุปสูตรแล้ว นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำปูนใสนะคะนักเรียนเข้ามาใกล้เห็นไหมคะ ประมาณนะคะ เท่าไหร่คะ3 ถึง 5นะคะ ช้อนโต๊ะ นะได้3แล้วละมั้ง4นะคะ ไม่แน่ใจอาจจะนับลงก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชมือขวดจะเลอะนะคะ1 2 3 4 5เราบอกว่า5 ถึง 7เราใส่5ก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมีน้ำกะทินะคะ อยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวครูเดินไปเอาก่อนนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะคะ น้ำกะทิคุณครูบอกว่าประมาณนะคะ100 ถึง 150อันนี้มันก็เหลือเท่านี้แล้วนะคะ คุณครูก็ใส่นักเรียนมาดูเลย ดูใส่ลงไปนะคะ เราคนให้เข้ากันก่อน น้ำเปล่าพี่ขวัญเทน้ำเปล่าใส่แก้วมาให้ แก้วนั้นก็ได้ แก้วไหนก็ได้ นักเรียนนี้นะคะ ถ้าเราดูว่ามันยังคลึงไม่ออกหรือยังไงนักเรียนก็ใส่น้ำมันพืชเพิ่มก็ได้นะคะเป็น7นะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำเปล่า ไม่มีอันที่แก่แล้วเหรอลูก นี่ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอน้ำเปล่าสักครู่นะคะ น้ำเปล่าเราจะกะประมาณเอานะคะ เราก็ตะล่อมให้เข้าใช้ตรงนี้ดันนะคะ
ผมมารับของคุณแล้ว
อัดคลิปไว้หมดแล้วนะคะใครขโมยของของเรานะคะ5/2เขามาหยอกเลยเราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เทลงไปเลย อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะใช้ตรงนี้นะคะดันแล้วก็ดึงนะคะเอามือนึงดึงอ่างผสมนะคะ ถ้าแป้งเหลวนักเรียนก็ใช้แป้งของตัวมันเองนะคะ ในการเอามาใส่เพิ่ม แกนี่พูดนะลูกอยู่ในห้องโรงเรียนเรานะคะนี่ เราก็จะเห็น มือครูกับได้ยินเสียงอันหวานๆนะคะ ยังค่ะเอาวางไว้ก่อนนะจะ ออกแรงอยู่นะคะ หาคนที่มีแรงเยอะๆหน้าสวยๆเหมือนคุณครูแล้วขนมจะอร่อยนะคะ ขอบคุณผู้ถ่ายคลิปนะคะ เป็นนักเรียนของโรงเรียนเรานี่แหละนะคะ มาช่วยคุณครูทำ ขึงไปนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเข้ากัน เนื้อเนียน นักเรียนมาดูลักษณะแรกมันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้แปลว่ายังใช้ไม่ได้นะคะถ้าเรียนอยู่ในลักษณะนี้ใช้ไม่ได้นักเรียนต้องนวดก่อน น้ำเราใช้แค่นั้น ที่เทไปเพราะรู้สึกว่าจะได้แล้ว เรียนมาดูไส้พริกเผาหมูหยองรอนะคะ อันนี้เราเอาพริกเผาผสมลงไปในหมูหยองนะคะ หมูหยองใช้ประมาณ200 กรัมนะคะพริกเผาก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเรียนก็คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ นานไหมคะ นวดนานอยู่นะคะนี่เหมือนจะไม่เหนื่อย เห็นไหมคะคุณครูนวดแป้งแล้วคุณครูหุ่นดีนะคะก็ออกแรงเยอะมาก นี้เวลาจริงเลยนะคะนี่นักเรียนดูเวลาจริงเลย น่าจะได้แล้วอ่ะนักเรียนมาดูนะคะ ลักษณะแป้งจะเนียนนะคะ ถ้าเรียนยังไม่ได้ใช้เรียนต้องใส่ถุงเอาไว้แต่ครูจะใช้เลย ไม้คลึงของครูมี2แบบ อันนี้ตั้งแต่รุ่นแม่ครูนะคะดึกดำบรรพ์ไม่ใช่สากกระเบือนะคะ อันนี้ไม้คลึงซิลิโคนนะคะ แพ็คได้เลยลูกขนม พูดกับพี่เขานะคะ น้องพี่ๆน้องนี่แหละไม่ใช่คนเดียวคงไม่ได้เป็นบ้าค่ะ นักเรียนมา นักเรียนจะต้องโรยแป้งลงไปที่ถาดเล็กน้อย นะคะ นักเรียนปั้นนักเรียนจะต้องมีผ้าเช็ดมือ1ผืนนะคะ ครูเคลียร์ตรงนี้ก่อน เรามาลองดูก่อนนะคะก้อนแป้งเอาประมาณนี้ก็พอนะคะ นี่นะคะ ถ้ามันเยอะไปเราก็เคาะออก ครึ่ง นะคะนี่นะคะ ครึ่ง หลังจากนั้นนักเรียนจะเอาขนมมาใส่ไส้นะคะ ขลิบนะคะ เช็ดมือ ขีบแป้ง เรียนรู้การขีบไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนไปแล้วเรียนดู ตัวจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งครั้งครูจะขีบซ้ำให้นะคะหนึ่งครั้ง ครึ่ง ไม่ต้องให้แผ่นบางมากนะคะพอสมควรหยิบนะคะ เช็ดมือขนมไทยเป็นขนมที่มีความละเอียดและสวยงามนะคะ บีบตวัดนะคะเฉียงลงมานะคะ เราก็ขลิบขนมได้ประมาณนึงแล้วนะคะทีนี้เราจะนำลงทอดนะคะเรียนมาดูนี่นะคะ ถ้าน้ำมันร้อนเกินไปเดี๋ยวตามมานี่นะคะตามมานะคะนักเรียนตามครูมา ถ้าเรียนร้อนถ้าเรียนร้อนไม่ใช่ถ้าเรียนร้อนนะคะเรียนเราก็เปิดพัดลมนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนเกินไปให้นักเรียน เทน้ำมันลงไปก่อนนะคะเพื่อลดความร้อนนะคะ แล้วขนมลงนะคะเรียนดูเห็นไหม ไปปล่อยให้ไหลไปตามกระทะนะคะอย่าเอามือจุ่มกระทะเล่นนะคะลูก
เราของเก่าเลยเหรอของเก่า
ประมาณสัก30ตัวเนาะแต่คุณครูทำคนเดียวครูได้ประมาณนี้ นี่นะคะ ตะหลิวครูหายไปไหนนะคะ
จับดิ
นี่นะคะตะหลิว มันจะเป็น คน คนนะคะ ตะหลิวมันโดนน้ำมันก็จะดังปิ๊กปั๊บเหมือนมันร้อนไปเราก็ปิดแก๊สก่อนนะคะให้ความร้อนเพราะว่าขนมครูมันน้อยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ นักเรียนต้องคนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าขนม ได้ที่แล้วเราค่อยเอาใส่กระชอนนะคะ เราทอดขนมสุกแล้วนะคะเมื่อเราทอดขนมสุกแล้วขนมจะออกเป็นสีเหลืองทองนะคะสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะแล้วเรียนก็ตักขึ้นบนกระชอนนะคะแล้วเราก็ไปเทใส่ถาดแล้วเราก็สามารถถ้าขนมเย็นแล้วนักเรียนก็แพ็คขายได้เลยนะคะง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ